สวัสดีครับ วันนี้รู้ก่อนเที่ยวจะพามาดู ห้า ประเทศที่มีบอลลูนนะครับ หนึ่ง พุกามประเทศพม่า อยู่ใกล้ไทยอย่างมากนะครับ ที่นี่มีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์หลายพันปี ให้นักท่องเที่ยวได้ชมและสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมบอลลูน จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนมีนานะครับ เป็นช่วงที่ลมสงบและอากาศเย็น โดยช่วงที่อากาศที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงธันวาถึงกุมภานะครับ สอง วังเวียง ประเทศลาว เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ไม่ไกลจากไทย วังเวียงมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติเทือกเขา ป่าไม้ ถือว่าตอบโจทย์เลย ส่วนการขึ้นบอลลูนนี้ราคาอยู่เพียงประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามปีตามเวลานะครับ เมื่อคุณได้ขึ้นบอลลูน คุณได้ชมวิวทิวทัศน์ภาพความทรงจำที่งดงามที่ลืมไม่ได้ เพราะคุณอาจจะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติข้างล่างที่สวยงามตระการตาอย่างแน่นอนนะครับ สาม เกอเรเม ประเทศตุรกี ประเทศตุรกีถ้าไม่ได้ขึ้นบอลลูนถือว่าคุณมาไม่ถึงนะครับ เพราะกิจกรรมที่ยอดฮิตนั่นคือการขึ้นบอลลูนนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และมากไปกว่านั้น คุณยังจะได้ชมความโรแมนติก แนะนำว่าให้ขึ้นบอลลูนตอนช่วงเช้านะครับ ช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นคุณจะได้พบมีหมอกบางๆบนภูเขา พอมองไปด้านล่างจะพบกับวิวเขา แต่ละเขาที่สวยงามและถ้ำต่างๆนะครับ สี่ หุบเขาลัวประเทศฝรั่งเศส ได้ยินแค่ชื่อก็สัมผัสได้ถึงความสวยงามและความโรแมนติกที่คุณจะได้พบกับความเป็นฝรั่งเศสที่แท้จริงดั้งเดิมเลยทีเดียว การขึ้นบอลลูนที่นี่คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ไร่องุ่นแสนตะการตานะครับ ผ่านแม่น้ำลำธารและหุบเขาต่างๆที่สวยงามเต็มไปหมด ห้า แอลบูเคอร์คี รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ในทุกเดือนตุลาจะมีเทศกาลที่มีชื่อเสียงเป็นการแข่งขันบอลลูนรูปทรงแปลกๆ และคุณจะได้สัมผัสกับบอลลูนมากกว่า ห้าร้อย ลำเลยทีเดียว โดยใช้เวลาจัดงานทั้งหมด เก้า วันเลยทีเดียว มาเที่ยวทั้งทีจะได้รับความประทับใจไปอีกนาน ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ